เอาละครับผมก็ขอกราบสวัสดีเพื่อนชาวแฟนเกม Seven Knights Rebirth กันอีกเช่นเคยกันนะครับใน part นี้นะครับเราจะมาทำการเตรียมความพร้อมก่อน patch ใหม่ที่มีการอัปเดตเข้ามาถึง ซึ่งบอกเลยครับว่าเป็น patch ที่มีการแจกตัวละครเยอะและที่สำคัญ แต่แต่ละ patch ที่มีการอัปเดตมา มันจะมีการเปลี่ยนแปลงของ meta เราควรเตรียมความพร้อมเรื่องนี้เกี่ยวกับอะไรบ้าง ก่อนไปรับชมคลิปฝากกดไลค์คลิปนี้คนหนึ่งไลค์แล้วถ้าเพื่อนชื่นชอบ ผมฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ และสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกที่สะดวกและประหยัดกว่าการเติมเองต้องร้านนี้เลย OverTopup มีบริการดีๆเยอะแยะมากมายสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่สนใจ ลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปนี้ ก็ขอฝากกันไว้ด้วย อยากเติมเกมต้องร้าน OverTopup
หากคุณต้องการเล่นเกม PC ในขณะที่อยู่นอกบ้านพร้อมความหน่วงระดับต่ำและคุณภาพ 1080p ลองใช้ OSlink จาก LD Player ดูสิ เพื่อเชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์ของคุณจากระยะไกลได้ทุกที่ทุกเวลา และหากมีผู้ใช้ OSlink ใหม่มาติดต่อแฟนเพจ OSlink และบอกชื่อช่อง zakkanis คุณจะได้รับ VIP ฟรีไปเลย 1 เดือน ไม่อยากพลาด อย่าลืมดาวน์โหลดมาเล่นด้วยกันนะครับ
โอเคกันเพื่อนเดี๋ยวเรามาทำการเข้าสู่เนื้อหากันเลยดีกว่านะครับ อย่างที่ทุกคนทราบกันดีครับ ทุกการอัปเดต patch ในแต่ละครั้งของทางตัวเกม Seven Knights Rebirth ก็จะมีการแจก มีการเปลี่ยน meta ของตัวละครในเกม และที่สำคัญการมาของตัวละครใหม่ และก็ costume ใหม่ แต่ในรอบนี้ครับเป็นอะไรที่จัดหนักจัดเต็มมากๆครับนั่นคือการที่ตัวเกมเนี่ยแจก Seven Knights นะครับผมฟรีต่อเนื่อง 7 วัน ซึ่งเรียกได้เลยครับว่าเราสามารถปั้นตัวละคร C6 การันตีเนี่ย1ตัวละครแน่นอน ซึ่งถ้าเพื่อนๆใน ID นะครับเล่นมาตั้งแต่ 2 เดือนแรกนะครับหรือว่าช่วงแรกๆที่ตัวเกมเปิดให้บริการมาเนี่ยเพื่อนๆอาจจะมี standard เริ่มต้นบางตัวเนี่ยเป็น C2 อยู่แล้ว C3 C4 ซึ่งโอกาสที่เพื่อนจะสามารถปั้นเป็น C6 เนี่ยมากกว่า 2 ตัวเนี่ยมันมีอยู่แล้ว แต่ในส่วนนี้ก็แล้วแต่ ID ของเพื่อนนะว่าในช่วงเริ่มต้นเนี่ยเพื่อนๆมีตัวละครอะไรสตาร์ทบ้างนะครับสำหรับตัวละครที่ผมรู้สึกว่าน่าสนใจแล้วก็ปั้นและคุ้มนะครับผมก็ถ้าพูดถึงตัวละครที่เอาแบบ C2 ได้ใช้เลยนะครับก็จะมีในส่วนของตัวละครน้องวาเนซ่านะครับตัวละครน้องวาเนซ่าครับในกรณีที่เป็น C2 จะขจัด buff 2 อันอัตรา 100%แล้วก็ในกรณีที่เป็น C6 ครับก็จะเป็นการมอบเวทเบาบางเนี่ย 100%ซึ่งจะทำให้ศัตรูเนี่ยโดน damage เวทได้แรงขึ้นเหมาะสำหรับทีมเวทนั่นเอง แต่ตัวละครน้องเนี่ย C2 ใช้งานได้เลยนะครับไม่จำเป็นที่จะต้องยัดถึง C6 แต่ถ้าใครเหลือหรือว่ายังไม่รู้ว่าจะเลือกตัวไหนต่อ ผมแนะนำว่าน้องวานิซ่าเนี่ยคุ้มค่าต่อการเลือกแน่นอนนะครับผม ตัวละครต่อมาครับเป็นตัวละคร all around นะครับใช้ได้หลากหลายสถานการณ์ C2 ก็ใช้ได้ C6 ก็กำลังดีนั่นคือตัวละครน้องราเชล น้องราเชลครับเป็นตัวละครเริ่มต้น standard อยู่แล้วนะครับของทางตัวเกมที่ตัวเกมแจกเริ่มต้นให้กับผู้เล่นทุกคนนะครับใครที่อาจจะสุ่มและหลุดน้องมาในช่วงแรกๆนะครับก็อาจจะหาเพิ่มเติมเล็กๆน้อยๆเพราะว่าในส่วนของตัวละครน้องราเชลนะครับผมก็ถ้าในกรณี C2 เนี่ยมันจะเป็นลดระยะเวลาป้องกันนะครับเป็น 4 turn แล้วก็ระยะเวลา damage กายภาพเบาบางเนี่ยเป็น 4 turn ก็คือโดน damage กายภาพแรงขึ้นเหมาะสำหรับทีมสายกายภาพ แล้วก็ไปได้หลากหลาย content มากๆครับแล้วก็ในกรณีที่เป็น C6 เนี่ย skill 1เนี่ยจะโจมตี 3 ตัวจากปกติเนี่ยตีแค่ตัวเดียวนะครับแถมลดพลังโจมตีทั้งหมด 22% นะครับผมในกรณีที่เพื่อนๆมี C2 อยู่แล้ว ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าสนใจ และถ้าในกรณีที่เพื่อนๆเนี่ย มีราเชล C2 นะครับหรือว่าใกล้จะ C2 แล้ว แล้วก็วาเนซ่า C2 เป็น standard อยู่แล้ว เพื่อนๆสามารถเลือก 7 วันต่อเนื่องเป็นราเชลกับวาเนซ่าเนี่ยปั้น C6 ได้เลยนะครับผมส่วนอีกหนึ่งตัวละครครับลูดี้นะฮะรูดี้เนี่ยถ้าจะเอาแบบใช้งานจริงๆเลยนะ ผมแนะนำว่า C6 เท่านั้นนะครับผมแล้วก็ตัวละครรูดี้เนี่ยเป็นตัวละครที่แจกฟรีในการล็อกอินต่อเนื่องอยู่แล้วนะครับก็ถ้าทุกคนเนี่ยมีอยู่แล้วถ้าเล่นแต่ Day 1นะฮะ สามารถปั้นต่อได้ แต่ในส่วนของตัวละครรูดี้เนี่ยเพื่อนๆอาจจะต้องเลือกอย่างน้อยเนี่ย6ใบเพื่อให้ตัวละครเขาเนี่ยเป็น C6 แล้วก็จะเหลือส่วนต่างอีกแค่1ใบก็อาจจะไปเลือกตัวละครอื่นให้เป็น C2 ก็ได้เช่นเดียวกัน แต่ในส่วนนี้ครับก็ต้องดูว่าใน ID เพื่อนๆเนี่ยมีตัวละคร standard เนี่ยอยู่ทั้งหมด C เท่าไหร่นั่นเองนะครับส่วนตัวแล้วนะครับผมน่าจะเลือกในส่วนของตัวละครน้องวาเนซ่ากับราเชลให้สุดก่อน แล้วก็ค่อยเอาจะไปในส่วนของรูดี้เพราะรูดี้เนี่ยหลักๆแล้วเนี่ยเขาจะเล่นในส่วนของทีมถึกนะครับผมก็เล่น combo ได้หลากหลายมากๆ แล้วก็เป็นตัวละครที่ค่อนข้างถึกและ C6 เนี่ยมันจะ OP ที่สุดนะครับถ้าจะเลือกจริงๆ ก็จะแนะนำว่า C6 กำลังดี ส่วนตัวละครอื่นๆนะครับมีได้ก็ดีไม่มีก็ไม่เป็นไรนะครับเอาแล้วแต่ว่า ID คุณจะมีหรือเปล่าเนาะส่วนไอรินเดลโลนเจฟคริสแล้วก็สไปซ์ส่วนตัวแล้วนะครับผมไม่ได้รีบที่จะปั้นเร็วขนาดนั้น ผมรู้สึกว่าเอาตัวละครที่ใช้ได้หลากหลายบทบาทหลากหลายสถานการณ์เนี่ยมันคุ้มค่ากับเรามากที่สุดนะครับและนอกจากนี้ครับตัวเกมก็จะมีการอัปเดตนะครับในส่วนของตัวละครใหม่ 1 ตัว และมีการอัปเดตสัตว์เลี้ยงมาเพิ่มอีก 4 ตัว และ skin อีก 1 skin นะครับผมสำหรับตัวละครฮีโร่ตัวใหม่ครับที่เป็น pick up ครับนั่นคือในส่วนของตัวละครน้องเอลิเซียนะครับหัวหน้าคณะปฏิวัติลูมินัสซึ่งตัวละครน้องครับสามารถ เล่นได้หลายสายมากๆครับเพราะตัวเกมบอกว่าตัวน้องมาในรูปแบบของสายสมดุล สามารถเล่นกับทีมเวทก็ได้ทีมกายภาพก็ได้โอ้โหบอกเลยว่าน่าสนใจเตรียมเพชรให้พร้อมนะครับผมเพราะว่าตัวน้องจะมาในรูปแบบของตู้ pick up นั่นเองนะครับส่วนสัตว์เลี้ยงในรอบนี้ครับที่รู้สึกว่าน่าสนใจมากๆครับเพราะว่าตัวเกมเนี่ยจะให้เราสามารถเลือกปรารถนาได้เว้ยซึ่งมันจะทำให้เราสามารถพัฒนาตัวละครสัตว์เลี้ยงได้ง่ายขึ้นอัพ6ดาวได้เร็วยิ่งขึ้นไม่จำเป็นที่จะต้องลุ้นแล้วว่าไอเนี่ยผมแบบการันตีแล้วจะออกตัวละครอะไร rate การสุ่มนะครับก็ 100 การันตีเหมือนเดิมนะครับผมแล้วก็สามารถเลือกปรารถนาให้เราเนี่ยเพิ่มเปอร์เซ็นต์การได้รับ และระหว่างทางที่ตัวเกมแจกครับตอนนี้คือตัวเกมอ่ะแจกตั๋วให้กับเราเรื่อยๆนะครับโค้ดผมจะทำการวางไว้ใต้คลิปนี้นะครับเพื่อนๆสามารถเอาโค้ดไปใส่ได้ เพราะว่าโค้ดเนี่ยก็จะมีการแจกตั๋วสุ่มเนาะแล้วก็ในระหว่างของการเริ่มกิจกรรมเนี่ยก็จะมีการแจกตั๋วสุ่มเรื่อยๆเนาะส่วนสัตว์เลี้ยงที่มีการเพิ่มมาใหม่ครับก็จะมีอยู่ทั้งหมด 4 ตัว ซึ่งจะเป็นตัวประเภทอัตราปรับใช้ผล ลดป้องกันนะครับแล้วก็อื่นๆเข้ามา ซึ่งในส่วนนี้ครับยังไม่มีรายละเอียดเพิ่มเติมจากทาง Official นะครับเดี๋ยวรอในส่วนของวันในการอัปเดตอาจจะมีข้อมูลปล่อยในวันนี้ หรือว่าวันพรุ่งนี้ในการอัปเดตของทางตัวเกม Seven Knight Rebirth นั่นเองนะครับ ก็จะได้เลยครับว่าในตอนนี้ครับมีการอัปเดตที่น่าสนใจ และถ้าใครมีตั๋วนี้อยู่แล้ว อย่ารีบสุ่มนะครับ ตัวเกมมีการแจกก่อนหน้านั้นอีก 20 ใบระหว่างทางแจกอีกนู่นนี่นั่นแจกอีกดองไว้ก่อนรอวันที่เราอัปเดต patch นะครับวันที่ 13 เนี่ยเพื่อนๆจะสามารถเลือกปรารถนาได้ทำให้การปั้นตรงนี้มันจะง่ายขึ้นเพราะว่าหลายคนโฟกัสในส่วนของอัศวินนะครับจนลืมว่าสัตว์เลี้ยงก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่น่าสนใจ เพราะว่ามีการจ่ายสถานะต่างๆนะครับผมนี่ถ้าเน้นจะฟาร์มนะครับผมนี่เพิ่ม drop นะฮะหรือว่าจะเพิ่มทองเนี่ยอยากได้พลังโจมตีเวทนะครับผมเพิ่มอัตรา critical damage กายภาพต่างๆ คือสัตว์เลี้ยงก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยหลักสำคัญครับที่จะทำให้ทีมของคุณเนี่ย เก่งได้มากยิ่งขึ้นนะครับผมนี่ถ้าเราไปดูในส่วนของสัตว์เลี้ยงผมก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับทุกคน ก็เอาจริงๆไหมก็ยังไม่ได้มีเยอะขนาดนั้นนะครับก็มีประมาณนี้ 4 ตัวแต่ก็แต่ละตัวก็จะเป็นตัวละครที่ใช้งานได้ซ้ำมา 1 ตัวนั่นเองนะครับส่วนต่อมาครับตัวเกมมีการอัปเดตในส่วนของกิจกรรมที่ เป็นการเก็บรอบนะครับเพราะว่าปกติแล้วนะครับในกลุ่มนักเดินทางเราก็จะมีนักเดินทางพัฒนาเนาะแล้วก็ฟาร์ม ruby ที่เราทำจำนวนรอบเราจะได้รับของรางวัลจากตรงนี้ และมันจะมีอีกหนึ่งกิจกรรมขึ้นมาครับซึ่งของรางวัลบอกเลยว่าโคตรจะน่าสนใจนั่นคือกล่องแหวนนั่นเองนะครับผมก็น่าจะเป็นกล่อง random แหวนเนาะเป็นกล่องแบบนี้นะครับซึ่งเราอาจจะมีอัตราสุ่มต่างๆนะครับไม่แน่ใจว่ามันจะเป็นการสุ่มปกติเลยเริ่มตั้งแต่แบบต่ำสุดก็คือทั่วไปนะครับจนมาถึงระดับ Legendary นะครับหรือเปล่าหรือว่าอาจจะมาในรูปแบบของ3อันนี้มันทำให้เราเนี่ยสามารถทำแหวนได้ง่ายขึ้น แล้วก็แหวนก็จะเป็นแหวนประเภท 4 ดาวนะครับเพราะว่าข้างกล่องเนี่ยมันเป็นแบบนี้เลยนะครับผมก็ถือว่าเป็นหนึ่งกิจกรรมที่อัปเดตเข้ามา นอกจากนี้ครับมีกล่องกุญแจนะครับเพื่อนๆแล้วก็มีในส่วนของทองให้กับเรา มีกล่องเลือกอุปกรณ์ แล้วก็มีไข่สัตว์เลี้ยงนะครับที่เป็นสีทองนะครับผมแล้วก็ไปลุ้นเอา มีอยู่ทั้งหมด 2 หน้าที่ตัวเกมอัปเดตเข้ามานะครับก็ถือว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆครับและนอกจากนี้ครับก็จะมีในส่วนของอีเวนท์ที่เราทำการเก็บ stage นะครับเป็นระยะเวลา 20 วันนะครับตัวเกมก็จะอัปเดตเข้ามาตามภาพนี้เลย โดยที่ของรางวัลก็จะมีในส่วนของตั๋วสุ่มสัตว์เลี้ยงนะครับแล้วก็ตั๋วสุ่มที่เป็นรูปดอกกุหลาบเนี่ยอันนี้เราไม่แน่ใจว่ามันเป็นตู้สุ่มอะไรนั่นครับก็อยู่ในหน้าต่างของการสุ่มตัวละครไว้ทุกคนแต่รายละเอียดเนี่ยเรายังไม่รู้นะครับหรือว่าจะมีตัวละครเพิ่มเติมนอกจากนี้ หรือจะเป็นตัวละครแบบปรารถนาที่เราสามารถเลือก wish list ได้ด้วยนะครับก็เป็นอีกกิจกรรมที่น่าสนใจมากๆครับทุกคนก็แนะนำว่าเตรียมเพชรเตรียมอะไรให้พร้อมนะครับตั๋วกาชาไม่จำเป็นที่จะต้องรีบใช้ครับสัตว์เลี้ยงก็ไม่จำเป็นที่จะต้องรีบฟาร์มเพชรให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็อย่าดองกุญแจนะครับใช้ให้หมดบอกเลยว่ากิจกรรมในรอบนี้แจกหนักจัดเต็มมากๆส่วนใครที่อยากจะดูรายละเอียดเพิ่มเติมหรืออยากจะดูอะไรแบบเจาะลึกนะครับเพื่อนๆสามารถดูที่ตัวไอทางด้านขวานะครับผมได้ทำการลงรายละเอียดเหล่านั้นไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมเพื่อนๆก็สามารถไปดูตรงนั้นเพิ่มเติมได้นะฮะสำหรับวันนี้ก็คงมีเพียงนี้ครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และเราไว้เจอกันใหม่ในวันต่อไปสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับ